ก็เลยทำให้เจ็บหนักนะครับ เดี๋ยวผมไป วิเคราะห์ อันนี้ฝึกเทรดก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝึกเทรดนะครับ เดี๋ยวผมไปวิเคราะห์ จังหวะเข้าของผมนะครับ ให้ฟังนะครับ วันนี้ ว่าทำไมผมถึงเข้านะครับ อันนี้นะครับ เราไปดูกันครับ อันนี้กราฟ จี เจ นะครับ จี เจ คู่เงินปอนด์เยนนะครับ จังหวะที่ผมเข้าเพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูกราฟนะฮะ ฟึบ ดูสี่ชั่วโมงครับ นี่ครับเขา กราฟ day เขาสร้างแนวรับโซนนี้นะครับ แล้วก็ bullish ขึ้นมาครับ bullish ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เข้าไปดูสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมง ก็ bullish เต็มแท่งนะครับ ดูหนึ่งชั่วโมงนะครับ ที่ผมเข้าเพราะว่าแท่งนี้นะครับ โดจินะครับ จริงๆจะเข้าตั้งแต่แท่งนี้แล้ว แต่ว่าแท่งสิบห้านาทีเขาไม่ได้เบรกปลายไส้นะครับ ก็เลยไม่ได้เข้านะครับ แล้วถ้าเราเห็นทางด้านซ้ายครับ ใน time frame สามสิบนาทีนะครับ เขามีแนวรับที่ตรงนี้ครับ อันนี้เมื่อกี้ผมตีเป้าไว้ตรงนี้ครับ แล้วเขาก็ขึ้นมาถึงพอดีครับ แต่ว่าผมแบ่งออกไปก่อนนะครับ อันนี้นะครับ มีแนวรับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แนวรับอยู่นี่ครับ ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ อันนี้คือแนวรับนะครับ แล้วดูหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมง เขา สร้างแนวรับ เขาไม่ได้สร้างแนวรับ แต่เขายืน เหมือนเขายืนได้เห็นไหมครับ โดจิสองแท่งนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เข้าไปดูใน time frame สามสิบนาทีนะครับ ผมตีแนวรับแนวต้านเรียบร้อยครับ สามสิบนาทีครับ จนมาแท่งนี้นะครับ แท่งนี้นะครับ เขาเบรกออกมานะครับ แท่งสามสิบนาทีนะครับ เขาเบรกออกมานะครับ เบรกมาผมยังไม่ได้เข้านะครับ แท่งนี้ เพราะว่าเขายัง ปลายไส้อยู่นะครับ แล้วทีนี้เข้าไปดูใน time frame สิบห้านาที เอ้ย สามสิบนาทีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่จังหวะที่ กราฟเปิดมาครับ แท่งนี้ครับ แท่งสามสิบนาทีจบแท่งใช่ไหมครับ จังหวะที่เขาเปิดมานะครับ แท่งถัดมาเขาทำอย่างนี้ครับ ไม่มีไส้ทางด้านบนเห็นไหมครับ เขาทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมวาดให้ใหม่ เขาทำอย่างนี้แล้วเขาก็ลงมาอย่างนี้ครับ เขาไม่มีไส้ทางด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ขอบคุณคุณนกจิ๋วด้วยครับที่กดติดตามนะครับ เขาไม่มีไส้ทางด้านบนนะครับ ผมก็เลย รอเขา กลับมา break high ของเขาเองนะครับ หรือว่าราคาที่สูงที่สุดของแท่งนั้นนะครับ ก็คือการที่เขาเบรกขึ้นไปเพื่อทำไส้ข้างบนนะครับ อันนี้ก็คือจุดเข้าของผม เมื่อกี้นะครับ ผมเปิดให้ดูครับ อันนี้ Trade History นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ลูกศรสีน้ำเงินเล็กๆ นี่คือจุดเข้าผมนะครับ ส่วนวันนี้วันจันทร์ก็เลยใส่ไม่เต็ม position มากนะครับ ผมเข้าไปตรงนี้นะครับ stop loss อยู่ที่ตรงนี้ครับ ประมาณเดี๋ยวผมดูนิดนึงครับ สองร้อยจุดครับ ถือว่าเกือบเต็ม position นะครับ ผมเข้าไปนะครับตรงนี้ stop loss ที่ stop loss โซนนี้เพราะว่าเขามีแนวรับโซนนี้นะครับ แต่ผมขยับมานิดนึงครับ เผื่อโดน spread นะครับ แล้วจังหวะนี้เขาก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปประมาณ เข้าไปดู สิบห้านาทีนะครับ สิบห้านาทีก็ขึ้นไปประมาณ ร้อยจุดนะครับ เห็นไหมครับ สีแดงๆอันนี้คือจุดขายผมนะครับ ขึ้นไปประมาณร้อยจุด ผมก็แบ่งทำกำไรไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเป็นท่าเล่นสั้นนะครับ แล้วก็ พอแท่งนี้จบใช่ไหมครับ แท่ง สิบห้า นาทีจบแท่งนี้นะครับ แท่งนี้นะครับ ก็เป็นการ confirm อีกทีนึงครับ ว่าจะขึ้นเพราะว่าเขา body เขาจบ เกือบเกือบไส้ทางด้านซ้ายนะครับ พอเขาจบแท่งใช่ไหมครับ เขาก็ขึ้นมาต่อ จังหวะที่ขึ้นมาต่ออีกทีนึงผมก็แบ่งขายไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็เหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ถือมาขายโซนนี้ แล้วตอนนี้เขาก็ถึงเป้าไปนะครับ เป้าที่ผมตีเมื่อกี้ ประมาณแถวๆนี้ครับ อันนี้ก็ถือว่าถือได้เยอะขึ้นนะครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณร้อยกว่าจุด ผมถือมาได้เยอะขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นเป็นจุดเข้าที่ดีครับวันนี้ สวยครับ สวยครับ เปิดสัปดาห์มาได้ดีนะครับ ก็วันนี้